เรื่องราวที่จะเล่ากันในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าสุกันธา สุกันธาได้กลับชาติมาเกิดและสามารถระลึกชาติได้ เรื่องนี้เล่าโดยพันตรีพงเดชวิลาสี ซึ่งเป็นบุตรชายของนางสุกันธานั่นเอง กล่าวก็คือว่า นางสุกันธาจะมีบุตรชายชื่อว่าพงเดชวิลาสี ได้รับราชการเป็นนายทหาร ณ ค่ายกาวีระจังหวัดเชียงใหม่ และได้มีบุตรหญิงที่กล่าวถึงอีกสองคน แต่ไม่ได้บอกชื่อเอาไว้ ได้เป็นน้องของพันตรีพงเดช ได้ไปประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพ นางสุกันธา และครอบครัวเป็นชาวเชียงใหม่ อำเภอสันกำแพง มีน้องสาวชื่อนางจันสม มีครอบครัวอยู่ที่บ้านทุ่งหมานิ่ว อำเภอดอยสะเก็ด นางสุกันธาซึ่งเป็นต้นเรื่องของเรื่องนี้ได้ถึงแก่กรรมไปแล้ว เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แล้วได้กลับมาเกิดใหม่ เป็นลูกของลูกนางจันสม ซึ่งเป็นน้องสาวของนางกันทานั่นเอง นั่นก็คือได้เกิดเป็นลูกหลานของนางเอง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น จึงจะขอบันทึกเอาแต่ข้อใหญ่ๆ แล้วก็ใจความของเรื่องตามคำเขียนเล่าของพันตรีพงเดชวิราศีต่อไป เมื่อพันตรีพงเดชวิลาสีได้จักทราบว่านางสุกันธาผู้เป็นมารดา ของตนนั้นได้กลับชาติมาเกิดใหม่แล้วเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้า นางจันสม น้าของเขาก็ได้มาเยี่ยมเยือนพันตรีพงเดชที่บ้าน บอกว่า พี่สุกันธาได้กลับมาเกิดแล้วนะ เกิดกับลูกของลูกของน้าเอง สมมุติว่าเด็กที่เกิดชื่อว่าแดง ครั้นถามว่า แล้วรู้ได้อย่างไรว่าแม่สุกันธาได้กลับมาเกิด น้าจันสมก็บอกว่า เมื่อเด็กแดงอายุได้สองเดือนเศษ เด็กก็ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล แล้วก็ดูแลรักษาอย่างไรก็ไม่หาย น้าจึงได้ทำพิธีของทางเหนือ ชื่อว่า แกว่งข้าวผีย่าหม้อนึ่ง ทำให้ได้รู้ว่าเด็กแดงก็คือผีสุกันทากลับมาเกิดนั่นเอง พันตรีพงเดชวิราศีเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆอยู่แล้ว เมื่อเขาได้เก็บความไม่เชื่อเอาไว้เงียบๆเอาไว้ในใจ และไม่ได้พูดเรื่องนี้เป็นเวลาหลายปี มาเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยเก้า เขาได้รู้สึกคิดถึงน้าจันสมอย่างมากมาย ก็จึงได้เดินทางไปถึงบ้านน้า ที่อำเภอดอยสะเก็ด พร้อมด้วยภรรยา เมื่อพบปะโอภาปราศัยกันแล้ว เขาก็ได้เหลือบไปเห็นเด็กหญิงอายุประมาณห้าขวบ ก็คือเด็กหญิงแดงนั่นเอง กำลังยืนสองมือไขว้หลังทำท่าเหมือนผู้ใหญ่ จ้องตาเป๋งตรงมาที่เขา แล้วก็สบตาหน้าเฉยอยู่นาน ทำให้ใจของเขาวูบวาบขึ้น และกลับเย็นลงอย่างประหลาด และเกิดความเมตตาสงสารอยากได้ไปอยู่ด้วย เมื่อพันตรีพงเดชได้ขอให้น้าจันสม ช่วยถามเด็กหญิงแดง ตามความประสงค์ของเขาที น้าเขาจึงถามหนูแดงว่า หนูจะไปอยู่กับพ่อนายแม่นายสองคนนั่นไหม แม่หนูแดงก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่า อยากไปอยู่ด้วยตั้งนานแล้ว พันตรีพงเดชกับภรรยาของเขาก็ทำความตกลงกับแม่ของเด็ก แล้วก็พาเด็กไปอยู่ที่บ้านที่อำเภอสันกำแพงด้วย โดยให้ยายของเด็กก็คือน้าจันสม ไปอยู่ดูแลด้วยชั่วคราว เวลานอนคืนแรก หนูแดงไม่ไปนอนกับยายซึ่งคุ้นเคยกันมาก่อน แต่กลับพอใจมานอนกับพันตรีพงเดช เวลาดึก หนูแดงก็นั่งพับเพียบเอามือค่อยๆลูบหน้า หู จมูก หน้าผากอย่างรักใคร่ อย่างลูกของเธอเอง ในวันรุ่งขึ้น หนูแดงก็ได้จูงมือภรรยาของพงเดช อย่างลูกสะใภ้ของเธอ ไปที่ห้องรับแขก เธอก็ชี้ไปที่พวงสตางค์สิบแบบเก่า ประมาณยี่สิบสองพวงที่แขวนไว้ในตู้รวมอยู่กับของเก่าอื่นๆด้วย สตางค์สิบเหล่านี้นางสุกันธาเป็นเจ้าของ ได้สะสมไว้ครั้งมีชีวิตอยู่ เมื่อถึงแก่กรรมแล้วบุตรชาย ก็คือพันตรีพงเดช ได้เป็นผู้เก็บรักษาไว้เป็นที่ระลึกเพื่อ ระลึกถึงแม่ ก็คือหนูแดง แม่ในชาติใหม่นี้เอง เมื่อชี้มือไปที่พวงสตางค์สิบเหล่านั้น แล้วก็พูดว่า สตางค์เนี้ยยังมีอยู่หรือ ภรรยาของคุณพงเดชก็กล่าวว่า ยังมีอยู่ จะเอาไว้ทำอะไรดีล่ะ หนูแดงก็พูดอย่างผู้ใหญ่ว่า ให้เอาไปไว้ทำบุญนะ สตางค์สิบเนี่ย ถึงปี สองพันห้าร้อยเก้า ปีที่หนูแดงมาเห็นก็เลิกใช้ไปโดยปริยายแล้ว ไม่ได้มีหมุนเวียนในมือประชาชน หนูแดงอายุห้าขวบ ไม่เคยใช้ ไม่เคยเห็น แต่แม่หนูเห็นก็จำได้ จากความจำในชาติเก่า เมื่อรู้ว่าเป็นเงินที่ซื้ออะไรได้ ก็ไม่ได้บอกให้เอาไปซื้อขนมแบบเด็ก กับสำนึกอย่างผู้ใหญ่ในใจว่า ผู้ที่มีกุศลอย่างชาติก่อนว่าให้เอาไว้ทำบุญ ต่อมาอีกเจ็ดวัน นางจันสม ยายของหนูแดงก็จำเป็นต้องกลับไปบ้านที่อำเภอดอยสะเก็ด พันตรีพงเดชกับภรรยาก็ได้เอารถไปส่งถึงบ้าน มีเด็กๆรวมทั้งหนูแดงก็ไปด้วย พันตรีพงเดชจะคอยดูด้วยว่า แม่หนูแดงจะพอใจกลับมา หรือจะอยู่กับยาย เมื่อส่งยายแล้ว เวลาบอกว่าจะกลับ ปรากฏว่า แม่หนูแดงรีบเดินนำหน้าคณะกลับไปอยู่กับพันตรีพงเดช แสดงออกถึงความสัมพันธ์ทางใจสืบต่อมาจากชาติที่เป็นมารดาของพันตรีพงเดช พันตรีพงเดชพยายามพิสูจน์ต่อไปว่า เด็กหญิงแดงเป็นมารดาของเขามาเกิด ในเย็นวันหนึ่ง เมื่อรับประทานอาหารมื้อค่ำแล้วก็ได้นั่งล้อมวงแล้วก็คุยกันสำหรับคนในครอบครัว จะมีการซักถามเรื่องราวเก่าๆ ที่มารดาของพันตรีพงเดชได้ปฏิบัติเป็นประจำ เมื่อถามถึงเรื่องไปตลาด หนูแดงรับว่าเคยไป โดยหาบกระบุงเปล่าไป ซื้อของขายเป็นประจำ ได้แก่ ไข่ พริกหยวก ยอดมะขามอ่อน แล้วก็ได้เคยเลี้ยงหมู เอาผักต่างๆให้หมูกิน ยังเคยเอาน้ำเหลืองๆ เป็นยางเหนียวๆ ก็หมายถึงสาเหล้าจากโรงต้มเหล้าฝาอ่วม ให้หมูกิน ตามที่เด็กเล่ามานี้ ตรงกับที่มารดาของพันตรีพงเดชปฏิบัติอยู่เสมอทุกประการ ถามถามตอบตอบกันมานั้น หนูแดงเห็นทีจะรู้ตัวว่า เพื่อเป็นเหตุผล ยืนยันให้เชื่อว่า สุกันธา มารดาของพันตรีพงเดช มาเกิดเป็นหนูแดงจริง ฉะนั้น หลังถาม ตอบเป็นที่พอใจแล้ว หนูแดงจึงกล่าวว่า รู้แล้วว่าเกิดก็ไปบอกพวกญาติทราบทั่วๆกันสิ ครั้นถูกถามว่า ญาติที่ไหน แม่หนูแดง ก็ชี้มือไปที่ทางทิศบ้าน บ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง ซึ่งเป็นภูมิลำเนาอันเดิมของมารดาพันตรีพงเดช เป็นที่ประหลาดใจแก่ผู้ที่ได้ฟังและได้เห็นท่าทางทุกคน คราวหนึ่ง หนูแดงมองตามหลังพันตรีพงเดชซึ่งเดินออกจากบ้านจะไปทำงาน แม่หนูแดงก็ชี้มือตามหลังแล้วพูดตะโกนในบ้านว่า นั่น ลูกปอกวอมปอกวอม ไปทำงานแล้ว ปอกวอมปอกวอมก็คือเดินดุ่มดุ่ม หนูแดงเรียกพันตรีพงเดชลับหลังว่าลูก จิตของหนูแดงยังคงสำนึกได้ว่าเป็นแม่ คือเป็นนางสุกันธา มารดาของพันตรีพงเดชนั่นเอง คราวหนึ่ง พันตรีพงเดชได้พาเด็กหญิงแดงไปบ้านเดิมของมารดาของเขา ซึ่งยังให้ญาติต่างๆเฝ้ารักษาไว้ เด็กหญิงแดงได้สนใจ เอามือไขว้หลัง เดินก้มๆเงยๆดูจนรอบบ้านทำท่าเหมือนผู้ใหญ่ มองสำรวจ ไม่พูดอะไร แล้วพันตรีพงเดชก็พาไปพบยายคำมา ซึ่งชอบพอกันมากกับนางสุกันธา มารดาของเขา ยายคำมาก็ถามโดยทดสอบว่าเออ นั่นปีทาใช่ไหม เด็กหญิงแดงก็ตอบในทันทีว่าใช่แล้ว ยายคำก็มาถามว่า เคยรู้จักไหม หมายถึงว่ารู้จักยายคำมานะ เด็กหญิงแดงก็รับรู้ว่า รู้จักมาก่อน และเรียกยายคำมาอย่างที่นางสุกันธาเคยเรียก ยายคำมาเชื่อแน่ว่า เป็นสุกันธากลับชาติมาเกิดใหม่จริงๆได้กอดเด็กหญิงแดงไว้แนบอกรำพันว่า พี่ทากลับมาเกิดใหม่แล้วข้ายังไม่ได้ไปบ้านเก่าเลย เด็กหญิงแดงก็ได้รบเร้าหลายครั้งแล้วให้พันตรีพงเดชพาไปกรุงเทพ เด็กหญิงแดงเอ่ยคำว่ากรุงเทพขึ้นเองโดยไม่มีใครบอกมาก่อน ชวนให้เข้าใจว่า หนูแดง จำคำนี้มาแต่ชาติก่อน ต่อคำถามที่ว่า จะไปทำไม ที่กรุงเทพ เด็กหญิงแดงตอบว่า ก็ไปเยี่ยมเด็กพวกนั้นสิ พันตรีพงเดชมีน้องสาวสองคนก็คือบุตรหญิงสองคนของนางสุกันธามารดาเขานั่นเอง เมื่อไปประกอบอาชีพอยู่กรุงเทพนานปีมาแล้ว ตั้งแต่มารดาของเขายังมีชีวิตอยู่ และที่เด็กหญิงแดงรบเร้าให้พาไปเยี่ยมเด็กพวกนั้น ก็คงหมายถึง น้องสาวสองคนของเขานั่นเอง พันตรีพงเดช ตกลงใจพาเด็กหญิงแดงไปกรุงเทพตามปรารถนาของแม่หนู และเป็นการไปพิสูจน์ได้ว่า เด็กหญิงแดงเคยเป็นมารดาของเขาจริงๆ ถ้าเด็กหญิงแดงคือแม่สุกันธา ในชาติเก่าได้จริง จะต้องจำน้องสองคนของเขาได้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะไม่รู้จัก เขาจึงโทรเลขให้น้องสาวพาเพื่อนมาต้อนรับหลายๆคน ซึ่งรวมทั้งบุตรหญิงของพันตรีพงเดชที่อยู่กรุงเทพด้วย เมื่อพาเด็กหญิงแดงมาถึงกรุงเทพแล้ว และรับประทานอาหารว่างกันแล้ว ประชุมพร้อมกันอยู่หลายคน ให้บุตรหญิงของพันตรีพงเดช เป็นคนถามเด็กหญิงแดงว่า ที่มากรุงเทพเนี่ยมาเยี่ยมใคร เด็กหญิงแดงก็ชี้มือไปที่น้องสาวสองคนของพันตรีพงเดช บอกว่า มาเยี่ยมสองคนนี้ ชี้ไปที่คนอื่นๆแม่หนูบอกว่า ไม่รู้จัก นี่เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เด็กหญิงแดงคือนางสุกันธามารดาของพันตรีพงเดชวิราศีกลับชาติมาเกิดจริงๆและจำชาติเก่าได้ ทำให้พันตรีพงเดชวิลาสีเชื่อได้แล้วว่า มารดาของเขากลับชาติมาเกิดในวงญาติของเขาเอง เรื่องที่น่าศรัทธานี้ทำให้มีโอกาสเผยแพร่ต่อไปสู่คนอื่นๆ เพื่อเพิ่มความเชื่อว่าชาติหน้ามีจริง และมีกำลังใจประกอบบุญทานในการกุศลต่อไป